ล่าสุดเลยคลิปของพี่ชายเป็นไวรัลอีกคลิปหนึ่ง
อะไร
<laughs> ที่พี่ชายพูดว่าแบบว่ารางวัลมันไม่ได้การันตีเรื่องแบบงานเรื่องอะไรอย่างนี้เออ
เออ อ๋อ ครับ
เออได้
หลังจากที่โพสต์ไปว่าไม่มีงานเลยมีงานติดต่อมาหรือยังคะพี่ชาย
ก็ยังไม่มีอยู่เนี่ย
<laughs>
คือจากที่เมื่อก่อนทำงานจนไม่มีเวลาตอนนี้มีเวลาเยอะจนไม่ได้
เออ
มีเวลาเยอะจะไม่ได้
ทำงาน
<laughs> คือ มันใช่แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนแบบ พอดีทุกคนเหมือนกันนะ
อ่า
พอตอนแรกไทยนึกว่าคนเดียวหรือเปล่าแต่พอถามรอบข้างทุกคนก็
อ๋อว่างเหมือนกัน
ว่าเหมือนกันเลยเออใช่ว่าโอเคก็ดี
เออ
อ่ะตอน
มีเพื่อน
ตอนแรกหน่อยไหมคะจริงๆเหมือนหน่อยไหม
เอาจริงๆเลยนะใช่ใช่ เหมือนแบบ ตอนช่วงที่งานเยอะๆก่อนหน้า
อืม
ฮะ
เนี้ยนายก็แบบเหมือนรอเวลาที่จะได้อยู่
ค่ะ
ได้พักอืม
กับลูกบ้างก็เลยไม่ทันได้คิด
เออ
พอแบบเออโอเคได้มีเวลาได้อยู่กับลูกแล้ว
เออ
แล้วก็มารู้อีกทีเอ๊ะอยู่กับลูกมาตั้ง6-7 เดือนแล้ว
<laughs> อยู่เยอะไปแล้ว
จนลูกเริ่มสงสัยทำไมพ่ออยู่ดันตอน
เออ ค่าเทอมเริ่มจะมาแล้วแล้วก็เลยแบบ
เออ
เอ๊ะทำไมเรานั่งอยู่เฉยๆ
เออแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือ
งานสุดท้ายที่ถ่ายเรื่องอะไรคะที่ก่อนจะหยุด
เปล่าจริงๆชัยก็มี มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่
อ่
อ๋อ
ก่อน
า
จนถึงตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะมาก
อ่า
ก็ถ่ายอยู่แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
อ๋อแต่ว่าหลังจากไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องใหม่ติดต่อเข้ามา
อ่าใช่
อืม
ก็เลย
ถ้าตอนนี้มีติดต่อมารับทันทีเลยไหมคะพี่ชาย
โอ้ไม่ต้องคิดเลยครับ
เพราะว่าค่าเทอมลูก
พอค่าเทอม
ฮัลโหลครับ
รออยู่
มา
รับครับพร้อมครับ
คือ
ว่างทุกวันครับ
คือเคยถ่ายอย่างปีก่อนก่อนที่พี่ชายถ่ายมาคือมันกี่เรื่องอะฮะ
เจ็ด
ไม่กล้าพูดเลย น่าจะมี8-9เรื่อง
ห้า
โอ้โห
อ๋อ
คนอื่นเขารับก็ปีละเรื่อง <laughs> แต่เก้าเรื่องก็พักหน่อยก็ได้พี่
และ
ละครเวทีด้วยไหนๆ
และ อันนั้นยังไม่รวมละครเวทีด้วย
อ้าว
เออ
อุตส่าห์บวกให้
อ๋อแล้วยังไม่รวม Netflix ด้วย
<laughs> ก็เยอะเหมือนกัน
เออ
เยอะครับเยอะก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยแบบเดี๋ยวขออยู่กับลูกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมด้วยความ
แต่ตอนนี้เหมือนมันแบบชาร์จแบตเต็มแล้ว
โอ้ล้นแล้วตอนนี้ล้นเลย
<laughs> แบตล้นมาก
ด้วยความมันอยู่นานไปมันหยุดนานไปเราเลยแบบติดทำงานด้วยอย่างนี้ป่ะฮะพี่ชายค่ะ
ไม่เลยครับ
อืม
คือจริงๆใจแบบ เหมือนจะชินกับอะไรสักอย่างอะคือ
อืม
ถ้าช่วงที่ทำงานอะ มันทุกวันแล้วใจก็จะเป็นรูทีนเงี้ยตื่นตีห้าเลิกแบบ4
อืม
ทุ่มกลับมานอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วใจก็จะเป็นรูทีนแล้วใจก็จะชินกับมันแต่พอถ้าช่วงที่หยุดแล้วอยู่บ้าน
ฮะ อืม อืม
ไทยก็จะชินกับรูทีนนี้เหมือนกันก็จะ
ตื่นกี่
เออ
รู้สึกว่า
โมงคะ
ก็ยังตื่น6 โมงไปส่งลูก
อ๋อ อ๋อ
เออ
ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนไทย ไทยชอบปรับตัวให้เข้ากับรูทีนที่มันเป็นแล้วก็จะ คุ้นอยู่อย่างนั้นตอนเนี้ยที่จะแบบ ถ้าต้องตื่นไปทำงานหรืออะไรเงี้ยไม่อยากบ่นเลยเดี๋ยวดูแบบน่าเกลียด
ฮะ ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ได้ปรับ
ยังไม่ชินกับการตื่นไปทำงานเท่าไหร่
เออแต่ก็คือสามารถเข้ามาได้แล้วได้แล้วเนาะ
ไปได้พร้อมมากครับเอา
เออ
ตกลงเอาไงกันเนี่ย
เหมือน
เออ
พี่ชายจะเล่นฟ้าจดทราย
อ๋อใช่
พี่กบ
ใช่ครับ
อืม
แปะมือกัน
แต่
ด้วยเออ
ไม่คือด้วยความที่ต้องเลื่อนรอบออกไปก็พี่กบน่าจะมีงานที่ต้องรับเอาไว้แล้ว
อืมอืม ที่รับไปแล้วอืม
ก็เลยแบบอาจจะต้องไปเล่นแทน
เออ
บางรอบเท่านั้นนะครับ
อันนี้คือเขาพอทราบเรื่องมาว่าเราต้องไปเล่นแทนนี่คือมัน
ดีใจ
อันนี้ติดต่อมาหลังจากที่เพิ่งติดต่อมาใช่ไหมคะว่าจะมีการ
ใช่ใช่ครับก็คือ
เออ
วันที่เขาจะแถลงข่าวนะพี่บอยโทรมาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้พี่ต้องแถลงข่าวแล้ว
ฮะ อ๋อ
<laughs> แต่ว่าแบบจะกวนอะไรนิดนึงแม่จะแบบ รอคำนี้มานานมากแล้ว
คือแสดงว่าท่องบทมาแล้ว
ยาก
คือพร้อมเลยนะ
แล้วพอ
แบบเหมือนสมคิดเหมือนกันว่าแบบ
เออ
ถ้าสมมุติว่าเหมือนเขา recast อะไรอีกที
อ่
อ่
นึงแบบอาจ
า
า
จะเราน่าจะเล่นบทนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้
อ่
แล้วพอพี่บอย
ย
า
โทรมาปึ้ง
พร้อมครับ
เออแล้วที่ต้องไปแบบ
เออ
ต่อกับแบบนักแสดงคนอื่นๆยังไงบ้างแบบต้องไปสอน
อันเนี้ยมันจะยากตรงเนี้ยเพราะว่าเขาซ้อมกันมาเล่น
อืมอืม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
กันมาจะ
ฮะ
แล้ว
30รอบแล้ว
อืม
คือเขาเข้าเนื้อกันหมดแล้วอะแต่ไทยก็จะต้องเข้าไป
นักเรียนใหม่
ให้เนียนอยู่ในนั้นเป็นนักเรียนใหม่สวัสดีครับ
อืม เออ
แต่ก็ <laughs> คิดว่า พยายามทำให้เนียนที่สุด
ได้บทมายังคะได้บทมาดู
บทส่งมาแล้วครับบทส่งมาแล้ว
อ่า
เออ
เดี๋ยวจะร้องเพลงแล้วนะ
ยากไหมยากไหมพี่ชายค่ะหรือว่า
เออ
จริงๆยากนะครับยากยากไม่ใช่แค่ที่
อืม
ต้องเข้าไปเสียบอะแต่ว่าตัว character เองเขาแบบโฮอะไรไว้เยอะมากเลย
อืม อืม
คือตัวองค์อาเมดนี่เขา มันคือศูนย์กลางความ การยึด ไอสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวกันเอาไว้แล้วคือแบบมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังมันมีความ
อืม ฮะ เออ
สำคัญตรงนี้ที่ไทยก็ไม่อยากจะไป ลดทอนเขาถ้าเกิดแบบไทยเข้าไปแบบไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อแต่ก็เตรียมความพร้อมมานานแล้วเนอะพี่ชายเนาะตั้งแต่วันไปดู
เตรียมมา 6-7 เดือนแล้วก็ได้พร้อม
รีวิว
แล้วพี่ชายต้องเล่นแทนเยอะไหมคะรอบที่เหลือ
เข้าใจว่าน่าจะ7รอบนะครับเพราะว่ามีอยู่4วันที่พี่กบอาจจะไม่ว่างแล้วก็
อ่า อ๋อ
บางวันจะมี2รอบ
อืม
ก็เลยจะเป็นทั้งหมดน่าจะ7 รอบ
ก็คือบอกแฟนแฟนแฟนว่าถ้ารอบไหนเห็นพี่ชายไม่ต้องตกใจ
อืม
ฮะ
แฟนแฟนแฟน
รอบไหนที่เห็นพี่ชาย
รอบไหนบ้าง
เออ
<laughs> เอ๊ะพี่กบดูหน้าตาเปลี่ยนไปอะไรใช่ไหม
เออ
เออ
<laughs> ก็เผื่อใครจองตั๋วฟ้าจรดทรายไปแล้ว เห็น <laughs> องค์อาเมดอาจจะดูหน้าตาแปลกแต่ชายเองนะครับ <laughs> ใครเข้าไปแทนพี่กบบางรอบที่พี่กบไม่ว่างนะครับ
เออ
ถามถึงเรื่องพี่วิกกี้นิดนึงค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
กี้ ก็คือจริงๆแล้วเขากำลังใจเขาดีมากแล้วเขาก็เตรียม เขาเตรียมใจมาประมาณหนึ่งแต่ว่าทุกวันเนี้ย การได้ไปออกไปข้างนอกไปงานแล้วมีคนเข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยคือช่วยเขาเยอะแต่ว่าเขาได้หลุดออกจากความเศร้านิดนึงตื่นเช้าขึ้นมาจะเป็น
อืม
กลับบ้านเป็นก่อนนอนก็จะเป็นอะไรเงี้ยอีกนิดนึงให้แบบ
อืม
เวลาเขาได้อยู่กับตัวเองอ่ะเขาก็จะวนกลับมาตรงนั้นแต่ก็ช่วยเยอะครับที่คนไปให้กำลังใจไป คนรอบข้างอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับลูกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเบาหน่อย
อืมตอนนั้นคุณพ่อท่านเป็นป่วยเป็นอะไร
อืม
เส้นเลือดในสมอง
อ๋อ
อืม
ก็คือแบบล้มหลายรอบแล้วด้วย4 รอบนะ
อืม
แล้วก็อยู่
อืม
จะบอกว่าติดเตียงก็เกือบจะติดเตียงเนี่ยอยู่ทั้งหมดรวมๆแล้ว2
อืม
ปีแต่ช่วงหลังนี่คือติดแหละ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบก็ค่อนข้าง เตรียมใจเตรียมอะไรกันอยู่ประมาณนึงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็
อืมอืม มันก็จะต้องมีเนาะ emotional อย่างตัวพี่ชัยเองเราประคับประคองยังไงบ้างคะให้พี่วิกกี้เขาแบบว่าไม่ดิ่งเกินไปไม่เศร้าเกินไป
ไม่ได้อยู่ดี ก็คือพยายามอยู่ด้วยเยอะๆครับ
อืม
เวลาคือชายจะสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาชายจะ รู้ว่า ความรู้สึกเขาเริ่มมาละหรือว่าแบบหน้าตาอย่างนี้แสดงว่าเขาเริ่มแบบเริ่มจะไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่
แล้ว
อืม
ที่ผ่านมาพี่วิกกี้ก็ดูแลคุณพ่อแบบเต็มที่ทำหน้าที่ลูกเต็มที่
ใช่ใช่ คือกี้เขาจะเป็นเสาหลักของที่บ้านอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกเยอะ
อืม
มากเป็นพิเศษแล้วก็พี่ชายเขาไลอันเขาก็คือแบบสนิทกับพ่อมาก
อืม
แล้วก็เลย สองคนนี้จะแบบ คือเหมือนสะกิดไม่ค่อยได้
อืม
เออเออ
<laughs> ไม่
เออ
จะแบบเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากก็จะต้องให้กำลังใจเยอะ
อืมซึ่งวันนี้สวดวันสุดท้ายของพรุ่งนี้
ๆใช่ครับ
อืมแต่พี่ชายก็จะอยู่เคียงข้าง จนส่ง
หลังจากเนี้ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปอยู่เคียงข้าง
อืม
<laughs> จะอยู่ใช่ต้อง แต่ว่าคนรอบข้างจะช่วยเยอะมากแล้วโดยเฉพาะลูกๆด้วยเหมือนกันคือแบบ
อืม
ค่ะ
เขาก็คือลูกเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกของแม่ด้วยเหมือนกันว่าแบบเขา
อืม
เหมือนแต่ว่าเขาคงเรียนรู้อะไรสักอย่างไปว่าแบบ แม่กำลังไม่สบายใจหรือว่ากำลังเศร้าเขาจะเซนได้ทันทีแล้วเขาก็จะเข้าประกบเข้าไปกอด
อืม อ๋อ
อืม
ทุกครั้ง
เขาแบบเป็นเด็กดีขึ้นไหมหมายว่าแบบความสนน้อยลงไม่ทำให้คุณแม่แบบ
ไม่ครับไม่ครับซนเหมือนเดิมครับ
อ๋อเอาละ
เออ
ซนเหมือนเดิมแต่ว่าเขาเห็นเขามีความเห็นอกเห็นใจแม่อะไรเงี้ยเห็นไทยเห็นแล้วแต่ก็ดีใจเหมือนกันที่เขายังเล็กอยู่แต่เขาเข้าใจอะไร
อืม
อืม
กว่าที่เราคิด
อืม
อืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะพี่ชายค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณครับขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
รับขอบคุณ
อิน
ยาย
ครับ
เสิร์ตค่ะ
สวัสดีค่ะ